แฟนคนธรรมดาปะทะแฟนคนดัง เดินเล่นข้างนอก แฟนคนธรรมดา
คนธรรมดาก็สบายดีเหมือนกันนะ
ต้องมานั่งแบบหลบๆซ่อนๆเนาะ เฮ้ย ทิว นั่นไอ้โมโม่ปะวะที่มันเคยกัดเราอะ
โมโม่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แฟนคนดัง
หุยเจมส์ขอจับแขนหน่อยได้ไหม
พี่เจมส์ค่ะเจมส์
เจมส์
ถ่ายรูปเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เธอถ่ายรูปให้ฉันสิ
โอ๊ยนี่มันแฟนฉันนะให้ต้องถ่ายรูปให้พวกเธออยู่เนี่ย ถ่ายให้ก็ได้1 2 3 4 5
เฮ้ยให้เจมส์เขาถ่ายให้
เจมส์เขาถ่ายให้
เจมส์เขาถ่าย
ยิ้ม ไม่
อีกรูปนึงอีกรูปนึง
โอเค
พี่เจมส์เขาถ่ายรูปไปเลย
ว่าไม่แต่รูปเรา
ก็บอกอยู่ให้เจมส์เขาถ่ายรูปให้
อ๋อ ว่าเราผิดนี่ว่า
การดูแลร่างกาย แฟนคนธรรมดา
ทิว KFC มาแล้ว
อุ้ย KFC โอ้โหเลยเนี่ยมีวิงซ่าป่ะมีวิงซ่าป่ะ
มีหมดนั่นแหละ ซื้อของโปรดมาทางนั้นเลย
โอ้
แล้วนี่อ้วนขนาดนี้แล้วออกกำลังกายไปวิ่งอย่างนี้บ้างเหรอ
เฮ้ยออกทำไม
นี่ถ่ายได้เลยน่ะไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริง
เดี๋ยวนี้เขาชอบ
นี่เราจีบเธอตอนเธอเต้นอยู่หน้าห้างที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงสีเขียวอะไรนะ
อ้าวแล้วไม่ใช่คนที่เต้นอีกคนหนึ่ง
ก็จีบกันไง เฮ้ยสีเดียวกันเลยเนี่ย
กินป่ะกินป่ะ
กิน
เล่นเอาแต่ไก่ป๊อปไป
กินอันนี้
แฟนคนดัง
เจมส์กินข้าวกันวันนี้ซื้อ KFC มาด้วยนะมากินกินกิน
ไม่กินก่อนเลยอาทิตย์หน้าต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย เดี๋ยวแบบหุ่นไม่ firm กินไปเลย
สั่งมา
เดี๋ยวน้ำหนักขึ้นตอนนี้กำลังคุมอยู่ด้วย
งั้นเดี๋ยวเขากินเลยนะ
กินไปเลย เดี๋ยวไปฟิตเนสกัน
เหรอดูก่อนไหม
เวลาไม่ ไปฟิตเนสกัน
โพสต์โซเชียล แฟนคนธรรมดา
ว่างเหรอ เป็นไรคนดีกว่า ท้องฟ้าคำคมแคปชั่น บางสิ่งไม่ควรจำถ้ามันทำให้ใจเราเจ็บแต่บางสิ่งก็ควรจะเก็บถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจดจำ โพสเลย โอ้ เฉียบเลยค่ะพี่ทิวโอ้ยนะครับน้อง แชร์เยอะนะครับแชร์เยอะนะครับ
เฉียบเลยค่ะพี่ทิวใคร
อะไรอ่ะ
โอ้โหคนอะไรก็สองยังจะมาโม้อะไรเนี่ยเป็นไร โอ้กูลบพอเชื่อกูมึงก็แท็กกูแล้วกูอายเขา มึงไปโพสถึงใครเขาฮะ
แคปชั่นสู้ชีวิต
มึงสู้ชีวิตนะ
นึกถึงคนอกหักคนอื่นเขาบ้างเขานี่ต้องการกำลังใจ
มึงตอกย้ำเขา
นี่เป็นกำลังใจตอกย้ำอะไรก็ตอกย้ำตัวเอง
มึงลบเดี๋ยวนี้เลยกูอายเขา
แฟนคนดัง
ร้อนจริง
เฮ้ยนี่เจมส์ลงอะไรเนี่ยเขาเห็นนะคนไลค์อ่ะเป็นหมื่นเลยคนแชร์ก็เป็นพันเลยอ่ะ ลงอะไรเนี่ยแม่
เห็นขึ้นฟีดไวยัง
เอ้าเราติดดาวเฟซเจมเลยนะเราเป็นแฟนเจมน่ะ
ดีแล้ว
แฟนเขานี่คนถูกใจเยอะจริงๆเลย ลองดูคอมเมนต์สิร้อนแค่ไหนก็อยากไปอยู่ในใจพี่เจมส์นะคะ คอมเมนต์แบบนี้มาโชว์ตัวแบบนี้สแปมเลย ตามสแปมให้หมดนี่เม้นสวัสดีวันจันทร์สแปมเหมือนกัน เป็นไรเอ่ย
แต่งตัวไปข้างนอก
คือท้อ
ท้อเหรอ
มีแฟนแบบมึงเนี่ย แต่งตัวอะไรเนี่ยอายเขาไหมนี่ไปเดินตลาดนะดูแต่งตัวซะแบบ
ก็ปกติ
เปิดติดตรงไหน
ไหมครับบางคนแต่งแบบชงนมใส่สั้นซึ่งยืนขายของ
อันนั้นผู้หญิงเขาสวย ไม่ได้สวยนี่
สวยไหมล่ะ
สวัสดี เอวอะเอวอะ
ไป โอ้เย็นไข่เลยนะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอุปกรณ์กางเกง
นี่มันบ็อกเซอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวหามออกทำไง
ตบเข้าไปอย่างนี้ตบเข้าไปอย่างนี้ตบเข้าไปอย่างนี้
ไป
นี่
โอเค บิดขนาดนั้นนะบาดหมาดแล้วมั้ง
ขึ้นไม่ได้
ทำไง ดีดีอย่างนี้
แฟนคนดัง
ไปเจมส์เดี๋ยวเราไปข้างนอกไปเที่ยวกันดีกว่าวันนี้วันหยุดของเจมส์ ใส่อะไรขนาดนั้นอะ
ไม่ได้เราจะให้คนรู้ไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นข่าวช่วงนี้กระแสกำลังมาหนังกำลังแบบเริ่มเขาจิ้นมีคู่จิ้นในหนังแล้วไง เออจะให้เห็นเธอไม่ได้เห็นเขาเธอ
เจออากาศอย่างเจมส์ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนอ่ะ
เราเป็นห่วงนะเดี๋ยว
เพื่องานทำได้เรตติ้ง
เจมส์เป็น heat stroke นะ
ฮะ
เดี๋ยวเจมส์เป็น heat stroke
เออ
ไปเจมส์จังหวะนี้แหละไม่มีคน เฮ้ยแอบหลังเราก่อน เดี๋ยวเขาจะไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทำมืออย่างนี้เจมส์ค่อยตามมานะ ไปเร็ว
ถ่ายรูปคู่ แฟนคนธรรมดา
เนี่ยตัวเอง ไหนๆเราก็มาถึงชาเลอยู่แล้ว เรามาถ่ายรูปให้มันแบบ ดูดีกันไหม
ได้ดิ
ถ่ายลง ความรักของเรา
ไปกลับบ้านไหม
อืม
ร้อนแล้ว ไปกลับบ้านดีกว่าร้อน
โอ้ยเอากูมานั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้
ร้อนชิบหายเลยอยากมี feel ทะเลไง
เลิกเลิก
แฟนคนดัง
เฮ้ยตัวเองขอถ่ายรูปคู่หน่อยดี
ฮะถ่ายอะไรถ่ายไม่ได้
เอ้าถ่ายรูปคู่ไว้ลงเฟซไง
ผู้จัดการเขาไม่อยากให้ถ่ายกับตัวเองเขาจะไม่ถ่ายด้วยถ้าถ่ายลงไปเรตติ้งตกแล้วหนังเขาก็จะแบบเข้ามาน้อยคนติดตามก็จะแบบลดลงเขา unfollow เต็มเลยเธอเห็นเปล่าในเฟซอะ ถ่ายไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรแอบถ่ายแค่ชายเสื้อก็ได้นะ
ฮะใช้เสื้อก็ไม่ได้เขาจำได้ วันนี้เพิ่งลง story ไป
ขอดมกลิ่นเสื้อหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เขารู้ว่าแอบดมมาดิไปเลย แยกห้อง
My God อะไรเนี่ย
เซ็งจริงเลยเกิดมันหล่อ
มีคนถามเรื่องแฟน แฟนคนธรรมดา
เฮ้ยทิว เมื่อวานสาวที่ตลาดใครวะ เห็นด้วยเหรอวะ
เห็นดิ
น้องเวงอ่ะ ใช่เหรอ ใช่ใช่
น้องไหน น้องไหน
โอ้ย
น้องไหนเมื่อวานกูไม่ได้ไปตลาดกับมึง
เอ้า
น้องไหนมึงเมื่อวานไม่ได้พูดมึงไปกับน้องไหน
แล้วเมื่อวานไปกับใคร ไปกับน้องสาว
น้องสาวไหน
น้องสาวไงลูกป้า
ป้าไหนป้าชื่ออะไร
ป้าร้านลุงเริงอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ย
เขาไม่คืนในบ้านเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้แล้วเธอกดอะไรเนี่ยก็น้องไง
น้องไหน น้องไหน
แฟนคนดัง
เจมส์ครับคุณเจมส์ครับคุณเจมส์ครับ
เฮ้ย นั่นมันเจมส์นี่
ผู้หญิงที่เจอเมื่อ5 วันที่แล้วนี่คือเป็นยังไงกับคุณเจมส์ครับ
เขาถามถึงเรื่องแฟนอะ
อ๋อนั่นน้องสาวครับน้องที่สนิทกันนะครับใช่ครับไม่มีอะไรเลยครับ
เอ้าทำไมเจมส์ให้สัมภาษณ์อย่างนั้นน่ะ ไม่มีได้ไงแฟนเราไม่ใช่น้องสาวนะเราคือแฟน
แล้วจะมีการสานสัมพันธ์กันมากกว่านี้ไหมครับ
ไม่ครับเป็นแค่น้องครับรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันเฉยๆครับใช่ครับไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยครับ
คือทุกคนที่คิดไปเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันมากครับใช่แล้วไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ครับเป็นรุ่นน้องเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันครับ ครับผม
แล้วได้ข่าวเกมเป็นเกย์จริงไหมครับ
ยาวไหมล่ะ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวรอ กลับมานะ จะทักด่าเลย <laughs> ไม่ด่าหรอกเจมหล่อสักขนาดนี้ไม่ด่า อ๋อเจมกินอะไรเนี่ยช่วงนี้เจมกินผักใช่ไหม สั่งสลัดรอไม่เป็นไร
คนผ่านหน้าบ้าน แฟนคนธรรมดา
อากาศยามเช้านี่มันดีจริงๆเลย
อ๋ออะไรวะ ป้านดูนู่นดิ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยสองคนนั้นมองอะไรวะน่ะ
รู้แหละบ้านตัวเองแต่ว่าโอ้โห ทิ้งดีกว่ากินไม่ลง
มาเต้นอะไรข้างหน้าบ้านเนี่ยกูอายเขา โอ้โหดูบาดเลย เข้าเดี๋ยวนี้เลย
แฟนคนดัง
เฮ้ย สดชื่นอากาศดีจริงๆเลย นานทีได้ออกมาสูดอากาศ
พี่เจ๋มาแล้ว อะไรเขาไม่เห็นหรอก โอ้ติ๊กเบก เกินปุยมุ้ย
เฮ้ยมันโรคจิตแอบถ่ายนู่น
เฮ้ยตัวเองเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย โอ๊ยไปเลยนะโรคจิต จะมาดูกล้ามหน้าอกแฟนฉันเหรอไม่ได้นะแบบนี้ฉันเก็บไว้ดูคนเดียวไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับมีแฟนเป็นคนดังนะคะ VS มีแฟนเป็นคนธรรมดานะคะ เหตุการณ์ไหนที่แบบเพื่อนๆก็เม้นบอกกันได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ และครั้งหน้านะคะเราจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบวันนี้ก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย